นี่หรือคนเก่งโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คนที่เก่งที่สุดคือคนที่มีความทุกข์ในใจมากมาย แต่ก็ยังสามารถยิ้มได้เพื่อแสดงความเข้มแข็งให้กับคนอื่น เพื่อให้เขาเห็นตัวเองว่าเรานั้นมีความสุข บางคนหัวเราะทั้งๆที่ในหัวมีเรื่องมากมาย บางคนบอกว่าไม่เป็นไรทั้งๆที่ยิ้มไม่ไหวแต่ก็ต้องยอมทน บางคนบอกว่าขอโทษ ทั้งที่ยังโกรธโดยที่ไม่รู้ว่าผิดอะไร บางคนบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งๆที่โดนเขาทิ้งมา บางคนจดจำเพราะต้องกล้ำกลืน บางคนทนยืนเพราะเจ็บหนัก บางคนจมปลักเพราะเสียน้ำตา บางคนจากราเพราะยังรักหมดใจ เหนื่อยนักก็พักหน่อย เจ็บบ่อยก็ปล่อยวาง หมดหนทางก็ปล่อยมือ แสงพระอาทิตย์ยามเช้าบอกให้เราสู้ต่อ แต่ถ้าวันนี้เราเหนื่อยล่ะ สู้ต่อไปไม่ไหว แสงของวันถัดไปของพระอาทิตย์ก็ยังเป็นกำลังใจให้เราลุกขึ้นสู้ต่อไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ